นอกเหนือไปจากการบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยแล้วนะครับมณฑลทหารบกที่ 37 ยังได้ให้ความสำคัญกับกำลังพลและครอบครัว ที่ประสบอุทกภัยครั้งใหญ่นี้ด้วย ซึ่งพลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ก็ได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลและครอบครัวในสังกัดนะครับและก็ตรวจดูสภาพความเสียหายที่บ้านพักข้าราชการภายในค่ายเมงรายมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำกกเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนกำลังพลในครั้งนี้ ท่านก็มีการนำถุงเครื่องใช้อุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มตลอดจนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็นนะครับโดยเฉพาะหม้อหุงข้าว มอบให้กับกำลังพลและครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อนด้วย เนื่องจากส่วนใหญ่ อันนี้คนก็ไม่รู้นะครับว่าจริงๆในค่ายทหารก็โดนน้ำท่วมเหมือนกันขนย้ายสิ่งของหนีน้ำไม่ทัน
ค่ะ
ก็ช่วยเหลือกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเยียวยาสร้างขวัญกำลังใจต่อกำลังพลและสมาชิกในครอบครัวที่ประสบภัยน้ำท่วม พร้อมยืนยันว่าหน่วยงานต้นสังกัดพร้อมให้การช่วยเหลือกำลังพลที่เดือดร้อนทุกครอบครัวเปรียบเสมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันครับ